โรส ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโรสโรสไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว
อีธาน อีธาน ไม่เอานะอีธานเร็วอีธานตื่นสิ ไม่นะ
คริส
อีธาน นายทำได้แล้วมันจบแล้ว
ฉันว่าเราจบกันแล้ว
อีธานเราต้องไปแล้ว อย่าหยุดนะอีธาน มีระเบิดอยู่ในนั้นที่ระเบิดหมู่บ้านนี้เป็นจุน ดูฉันสิ เราจะอยู่ใกล้มันไม่ได้ตอนที่ฉันจะกดปุ่ม บ้าเอ้ยมีอารอนายอยู่นะเธอยังมีชีวิตอยู่ได้ยินไหมยังไม่ตาย
มีอา ขอโทษนะ ผมรักคุณดูแลรถให้ปลอดภัย
นี่ นี่เฮ้ย ไปบอกเธอเองแล้วกัน เร็วเข้าอีกไม่ไกลแล้ว
ดูแลเธอดีๆ สอนเธอให้เข้มแข็ง
ให้ตายสิวะ
ลาก่อนโรสแมรี่
อีธาน
รถ
ไปไปพาเราไปเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะปิด
เดี๋ยวสิ อีธานอยู่ไหน
ไปได้แล้ว เราต้องไปที่ที่ปลอดภัย
ไม่ เราไปไม่ได้นะ ถ้าไม่มีสามีฉันไปด้วย
มีอานั่งลงแล้วรัดเข็มขัดซะ
คุณต้องบอกฉันก่อนว่าอีธานอยู่ไหน ฉันรู้ว่าเขาไม่มีวันทิ้งพวกเราไปหรอก บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นเขาอยู่ นั่นมันอะไรนะ
บอกให้นั่งไง
ไม่นะ เขาอยู่ไหน คริส คุณทำอะไรลงไป
เขาจากไปแล้ว ผมพยายามแล้ว เขาทำให้เราทุกคนหนีมาได้ ผมขอโทษ
กัปตัน คุณต้องมาดูนี่ BSAA ไม่ได้ส่งทหารมา นี่คืออาวุธชีวภาพ
พวกนั้นคิดอะไรกันอยู่นะ
ขอคำสั่งครับกัปตัน
ไปรับสมาชิกที่เหลือมา วางแผนเส้นทางไปศูนย์บัญชาการ BSAA ที่ยุโรป ต้องมีคนชดใช้เรื่องนี้
ผีชีวะศึกหมู่บ้านพิศวง